สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันครับ เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันตัวหนึ่งชื่อ ICEBlock
ค่ะ แอปนี้อยู่ๆก็เอ่อดังเปรี้ยงขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจคือมันดังเพราะโดนวิจารณ์นี่สิครับ มาจากฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีทรัมป์โดยตรงเลย
โห ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ครับ ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจากบทความของ The Verge นะครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า เออ แอปนี้มันทำงานยังไง
ค่ะ แล้วทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาได้ขนาดนี้
ครับ แล้วก็ปฏิกิริยาต่างๆ ที่ตามมาคืออะไรบ้าง คือมันเหมือนกับว่าพอถูกโจมตีปุ๊บกลับดังขึ้นมาซะงั้น
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากค่ะ
มาเริ่มกันที่ตัวแอปก่อนเลยนะครับ ICEBlock นี่มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ มันทำงานยังไงคะ
หลักการมันง่ายมากครับ คือเปิดให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถรายงานตำแหน่งที่เจอเจ้าหน้าที่ ICE หรือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรได้
อ๋อ คือแจ้งพิกัดว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ แล้วก็ทำได้แบบไม่ระบุตัวตนด้วย รายงานพวกนี้ก็จะถูกปักหมุดไว้ให้คนอื่นที่อยู่ในรัศมีเอ่อประมาณ ห้า ไมล์เห็นได้
การแจ้งนี่มันยุ่งยากไหมคะ
ไม่เลยครับ เขาบอกว่าแค่แตะสองครั้งง่ายๆ แค่นั้นเลย
โห สะดวกมาก
แล้วทางผู้พัฒนาแอปเนี่ยเขาก็เคลมบนเว็บไซต์เลยนะครับว่า ไม่มีการเก็บข้อมูลส่วนตัวใด ๆ ทั้งสิ้น
อือหือ
คือทำให้ตามรอยกลับไปหาคนที่แจ้งไม่ได้เลย
อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะคะ เรื่องความเป็นส่วนตัว
ครับ แอปนี้เขาเปิดตัวเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานี่เอง เหมือนออกมาเพื่อตอบโต้กับนโยบายเอ่อการกวาดล้างผู้อพยพครั้งใหญ่ของทรัมป์นะครับ
อ๋อ มีบริบททางการเมืองอยู่เบื้องหลังด้วย
ใช่ครับ ซึ่งทาง ซี เอ็น เอ็น ก็รายงานว่ามีคนใช้แอปนี้แล้วกว่า สองหมื่น คน
สองหมื่น คนไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ ส่วนใหญ่นี่จะอยู่ในลอสแอนเจลิสหรือ แอล เอ ที่เราเรียกกัน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการบุกตรวจค้นของ ICE บ่อยครั้ง
เข้าใจได้เลยค่ะว่าทำไมถึงเป็นที่นิยมในแถบนั้น
แต่ในแอปเขาก็มีคำเตือนชัดเจนนะครับว่าเอ่อห้ามใช้เพื่อจุดประสงค์ในการยุยงให้เกิดความรุนแรง หรือว่าไปขัดขวางการบังคับใช้กฎหมาย
ก็คือมีข้อควรระวังกำกับไว้ด้วย
ครับผม แล้วทีนี้อะไรล่ะที่ทำให้มันดังเปรี้ยงขึ้นมาขนาดนี้
นั่นสิคะ อะไรคือจุดเปลี่ยน
ชนวนสำคัญเลยครับ คือคำวิจารณ์จากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ คุณคริสตี้โครโน
อือฮึท่านออกมาพูดว่ายังไงคะ
ท่านออกมาโพสต์ผ่าน X เลยครับ โจมตีว่าแอปนี้เนี่ยขัดขวางกระบวนการยุติธรรม อันนี้เราอ้างอิงจาก ซี เอ็น เอ็น นะครับ
โห กล่าวหาแรงเหมือนกันนะคะ
ผลเป็นยังไงรู้ไหมครับ พอโพสต์ออกไปเท่านั้นแหละ แอปพุ่งติดอันดับท็อปใน App Store แทบจะทันที
จริงเหรอคะเนี่ย
ครับ เคยขึ้นถึงอันดับหนึ่งด้วยซ้ำ ตอนที่บทความนี้เขียนนี่อยู่ที่อันดับ สาม นะครับ
โอ้โห นี่มันเหมือนกับยิ่งห้ามยิ่งยุหรือเปล่าคะเนี่ย
นั่นสิครับ หรือว่ายังไงครับ อาจารย์พอจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ไหมครับ
อธิบายได้เลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของสิ่งที่เรียกว่าเอ่อ Streisand Effect
Streisand Effect
ใช่ค่ะ มันคือปรากฏการณ์ที่ความพยายามจะไปปิดกั้น หรือเซ็นเซอร์ข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ย กลับยิ่งทำให้ข้อมูลนั้นถูกเผยแพร่ แล้วก็ได้รับความสนใจมากขึ้นไปอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ ในกรณีนี้การวิจารณ์จากเจ้าหน้าที่ระดับสูง ก็เหมือนกลายเป็นการโฆษณาชั้นดีให้กับแอปไปโดยไม่ตั้งใจเลยค่ะ คือความขัดแย้งแบบนี้มันมักจะดึงดูดความสนใจของผู้คนได้เสมอ
น่าคิดมากครับ แล้วดูเหมือนว่าฝ่ายบริหารก็ไม่ได้หยุดแค่การวิจารณ์แอปด้วยนะครับ
อ้าว มีอะไรต่ออีกเหรอคะ
ครับ คุณโนมเนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเลยว่าจะประสานงานกับกระทรวงยุติธรรม เพื่อดูว่าเอ่อจะสามารถดำเนินคดีกับ ซี เอ็น เอ็น ได้ไหม
ดำเนินคดีกับสื่อเลยเหรอคะ โทษฐานอะไรเอ่ย
โทษฐานที่รายงานเรื่อง ICEBlock เนี่ยแหละครับ เขาอ้างว่า ซี เอ็น เอ็น เนี่ยกำลังส่งเสริมให้ผู้คนหลีกเลี่ยงการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างแข็งขัน
โห เรื่องเริ่มบานปลายไปกันใหญ่แล้วนะคะ
ยังไม่หมดครับ มีรักษาการผู้อำนวยการ ไอ เอส เอฟ คุณทอดไลออนส์อีกคนก็ออกมาผสมโรงด้วย กล่าวหาว่ารายงานของ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยเอ่อจงใจทำให้ชีวิตของเจ้าหน้าที่ตกอยู่ในอันตราย
โอ้โห อันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมากเลยนะคะ
ครับผม
ประเด็นนี้มันก็ชี้ให้เห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ คือฝ่ายบริหารมองว่าทั้งตัวแอปเอง แล้วก็การรายงานข่าวเกี่ยวกับแอปเนี่ย เป็นการแทรกแซงแล้วก็เป็นภัยคุกคามโดยตรงเลย
ครับ
เหมือนก็เลยจุดประเด็นคำถามสำคัญขึ้นมา เกี่ยวกับเรื่องความสมดุลระหว่างเอ่อเสรีภาพในการพูด การนำเสนอข่าวกับการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้ซับซ้อนจริง
ค่ะ ซึ่งในส่วนของเราเราก็นำเสนอข้อมูลตามที่แหล่งข่าวระบุมานะคะ พยายามให้เป็นกลางที่สุด ไม่ได้ชี้นำไปทางใดทางหนึ่งค่ะ
ๆ ครับผม ในขณะเดียวกันฝั่งตรงข้ามก็มีการเคลื่อนไหวตอบโต้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ มีฝั่งไหนมาตอบโต้อีกคะ
มีรายงานว่ากลุ่มผู้สนับสนุนทรัมป์แล้วก็พวกอินฟลูเอนเซอร์ฝ่ายขวาบางคนเนี่ยพยายามเข้าไปป่วนแอป
อ๋อ เป็นการก่อกวนด้วยข้อมูลเท็จนั่นเอง
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับแพลตฟอร์มครับ คือแอปเนี้ยมีแค่ใน App Store ของ Apple นะครับ
อ้าว แล้ว Android ไม่มีเหรอคะ
ไม่มีใน Google Play Store ครับ ผู้พัฒนาเขาให้เหตุผลว่าระบบ Android เนี่ย มันเอ่อไม่สามารถการันตีการไม่เปิดเผยตัวตนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เป็นเหตุผลด้านเทคนิคความปลอดภัย
ครับ ผลก็คือพอไม่มีใน Google Play ก็ดันมีแอปปลอมๆ ที่ใช้ชื่อคล้ายๆ กันไปโผล่ใน Google Play แทนซะงั้น
อ่า อันนี้ก็เป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะคะ เรื่องแอปปลอมเนี่ย
ครับผม
ใช่ค่ะ เรื่องแพลตฟอร์มก็น่าสนใจนะคะ ทั้งการตัดสินใจที่ต่างกันของ Apple กับ Google ในการที่จะอนุญาตให้มีแอปนี้อยู่ใน store ของตัวเองหรือไม่ รวมถึงปัญหาเรื่องแอปปลอม การให้ข้อมูลเท็จ ที่เราก็เห็นกันบ่อยๆ บนแพลตฟอร์มที่เปิดกว้างหน่อย
ครับ แล้วทาง Apple เขามีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ทาง The Verge ก็พยายามติดต่อ Apple เพื่อขอความเห็นแล้วนะคะ แต่ว่าณตอนที่บทความนี้เผยแพร่ออกมาก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับจาก Apple ค่ะ
อ๋อ ครับผม งั้นเรามาสรุปกันสั้นๆ นะครับ เรื่องราวของแอป ICEBlock เนี่ย ก็คือเป็นแอปรายงานการพบเห็น ไอซ์ ที่กลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืนเลย
ใช่ค่ะ หลังจากถูกวิจารณ์อย่างหนักจากฝั่งรัฐบาล
ครับ ซึ่งมันก็จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงในวงกว้าง ทั้งเรื่องเสรีภาพ การทำงานของเจ้าหน้าที่ แล้วก็เกิดปฏิกิริยาตอบโต้กันไปมาระหว่างฝ่ายต่างๆ อย่างดุเดือดเลยทีเดียว
ค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ ในหลายมิติเลยค่ะ
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อไปอีกนิดนะคะว่า ปรากฏการณ์ ICEBlock เนี่ยนอกเหนือจากความขัดแย้งที่เราเห็นกันเฉพาะหน้านี้แล้วเนี่ย
ครับ
มันอาจจะกำลังสะท้อนภาพอะไรที่ใหญ่กว่านั้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน การสอดส่องดูแลโดยรัฐ การรวมตัวของชุมชนเพื่อเฝ้าระวังกันเอง แล้วก็เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายในโลกยุคใหม่ของเรา
อือหือน่าคิดตามมากครับ
ค่ะ มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมที่เราอยู่ตอนนี้ แล้วก็ทิศทางที่เรากำลังจะเดินหน้าต่อไปบ้าง ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราเก็บไปขบคิดกันต่อได้ค่ะ